ครับโอ้ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สาขาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับตอนนี้มาเจอกับน้องๆ3คนชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทิติพรค่ะ
ชื่อเล่นเอาชื่อเล่น
ชื่อเนยค่ะ
ชื่อเนย
โยโย่ค่ะ
โยโย่
หนูเล็กค่ะ
หนูเล็กอ่ะหนูเล็กจากแลบของอาจารย์
ชนกพรค่ะ
ชนกพร
ชนกพรนะครับโอเควันนี้มีอะไรให้เราดูครับวันนี้
ค่ะในงานวิจัยของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นการออกแบบแล้วก็ การออกแบบการสังเคราะห์สารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ HDAC ค่ะ หรือว่าเอนไซม์ histone deacetylase ค่ะ
อือฮึ
เนื่องจากเอนไซม์ HDAC นะคะมัน การทำงานที่ผิดปกติของเอนไซม์ HDAC สามารถก่อให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้ค่ะ
อ่าฮะ
พวกเราก็เลยได้ทำการศึกษาแล้วก็ออกแบบการสังเคราะห์สารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ HDAC ค่ะ
ครับอ่าฮะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะก็จะเป็นเคอร์คูมินค่ะ
อันนี้คืออะไรครับมันคือมินนี่คืออะไร
ซึ่ง เคอร์คูมินคือสารที่สามารถสกัดแยกมาได้จากผงขมิ้นชันค่ะ
อ่าขมิ้นชันนะ
ซึ่งมี ใช่
อ่า ขมิ้นมันมีเยอะนะมันมีหลายประเภทนะ
ซึ่งมัน ค่ะ
ต้องเป็นขมิ้นชันอย่างเดียวโอเคครับอ่ะต่อต่อต่อ
ใช่ มันจะมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่หลากหลายค่ะก็คือสามารถต้านแบคทีเรียต้าน
อ่าฮะ
อนุมูลอิสระแล้วก็ต้านมะเร็งได้ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะก็เลย พัฒนาพยายามที่จะพัฒนาโครงสร้างนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเคอร์คูมินเนี่ยมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่ดียิ่งขึ้นค่ะจาก core structure ของมัน ในนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะโดย จากการที่เราออกแบบเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์เพื่อคำนวณ ค่า binding energy ของตัวสารที่เราออกแบบกับ active site ของ HDAC ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นแล้วก็เราจะดูเป็น มันจะได้เป็นเราก็จะทำนายเป็นinteraction ระหว่าง ตัวโครงสร้างสารที่เราออกแบบไว้กับตัว active site ค่ะ
อ่า
ซึ่งถ้าก็คือถ้าสมมุติว่าค่า binding energy ของสารนะคะ มีค่าน้อยก็จะแสดงว่าสารของเราเนี่ยเหมาะสมที่จะนำไปสังเคราะห์
อือฮึ
เพื่อที่จะนำไปทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพต่อไปค่ะ
อืมฮึโอเค อ่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครสนอยาก มาทำงานวิจัยร่วมหรือสนใจงานวิจัยนี้ทำยังไงครับ
สามารถติดต่อได้ทางภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
โอเคครับนะ
ค่ะ
แล้วก็สนใจอยากจะเอาขมิ้นชันนะครับ มาที่แลบของอาจารย์ชนกพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณน้องๆ3คนนะครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ